สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับก็อยู่กับพี่ RRK Channel เอ็กซ์ สอง อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมพี่นายก็จะมาซื้อ ไอ ดี ไก่ตันราคาถูกนะครับทุกคนเนาะนะครับตอนนี้นะครับผมพี่ก็ได้อยู่ในร้านค้าขาย ไอ ดี ไก่ตันราคาถูกนะครับทุกคนเนาะบอกเลยว่าเว็บนี้นะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนครับลงทะเบียน ดี วี ดี แล้วนะครับทุกคนเนาะแล้วก็จดทะเบียนการขายแล้วด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับแล้วก็นะครับวันนี้พี่จะมาซื้อ ไอ ดี โมจิ ตื่นเก้าบาทนะครับทุกคนนะก็คือเป็นอันนี้เลยนะครับผมพี่จะกดเข้าไปซื้อนะครับทุกคนเนาะนะครับสำหรับนะครับใครที่อยากจะได้นะครับให้ทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้กดแชร์กดกระดิ่งครับเพราะว่าคลิปนี้ถ้าเกิดพี่สุ่มได้พี่แจกน้องๆในคลิปนี้เลยนะครับฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ลงกลุ่ม Roblox นะครับเนาะแล้วก็คอมเมนต์เหตุผลที่อยากจะได้ ไอ ดี โมจิตื่นด้วยนะครับทุกคนเนาะบอกเลยว่าควรจะถูกมากๆเลยนะครับผมนะมาครับทุกคนนะครับพี่จะทำการซื้อ ไอ ดี โมจิตื่นเก้าบาทครับบอกเลยว่ามีผลโมจิถาวรด้วยนะครับแล้วก็มีหมัดด้วยนะครับมาเราจะซื้อกันเลยดีกว่าครับไม่เป็นการเสียเวลาคนดูนะครับตอนนี้นะครับพี่ก็ได้เติมเครดิตมาแล้วนะครับอ่าหนึ่งร้อยสิบเครดิตเนาะนะครับ สำหรับใครนะครับที่เติมไม่เป็นนะครับให้ทุกคนนะครับมองหาคำว่าเติมเงินตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับผมนะครับแล้วก็ให้เรานะครับเอาซองอั่งเปามาใส่ ตรงนี้นะครับผมนะถ้าใครอ่าใส่ซองอั่งเปาไม่เป็นนะครับให้มองวิธีการเติมนะครับตรงนี้ครับผมนะก็วิธีการเติมอั่งเปาก็ประมาณนี้นะครับผมนี่เลย นะครับผมนะโอเคนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับพี่ชายก็ได้เติมมาแล้วเนาะหนึ่งร้อยสิบเครดิตนั่นเองนะครับทุกคนมาเราจะทำการซื้อกันเลยดีกว่าครับ ไอ ดี แกตันเก้าบาทนะครับท่านผู้ชมนะไม่เป็นการเสียเวลาคนดูนะครับทุกคนเนาะนะครับใครดูคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยเลยนะครับทุกคนนะครับ มาครับผมจะซื้อ ไอ ดี ผลโมจิตื่นเลยครับผมนะกดซื้อเลยครับผมนะ ยังไง อืมเฮ้ยได้เลยครับแค่เก้าบาทนะครับทุกคนได้เลยเหรอคนดู ไอ ดี เก้าบาทครับสุ่มครั้งเดียวได้เลยท่านผู้ชมนะครับโอ้โห นี่นะครับ ไอ ดี ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมทุกคนครับเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน ไอ ดี ผลโมจิตื่นดีกว่าครับไปกันเลยครับผม let's go นี่นะครับ ไอ ดี ผลโมจิตื่นครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหและได้จริงด้วยครับทุกคนนะโอ้โหดูดิโมจิตื่นด้วยครับอืมแค่เก้าบาทเองอะครับทุกคนนะเงินในเกมหกสิบสองล้านนะครับเลเวล สองพันสี่ร้อยนะครับโอ้โหเลเวลตันด้วยครับทุกคนอืมโอ้โหดูดิครับก็มาดิครับโมจิตื่นครับทุกคนโอ้โหมีดาบโอเด้งคู่ด้วยครับอืมีดาบคู่โอเด้งด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับโอ้โหนะครับแล้วก็โอ้โหโคตรตึงนี่ครับโอ้โห หมัดก็มีครับโคตรตึงฮะสำหรับนะครับใครอยากได้นะครับก็ตามตามในคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งนะครับทุกคนคลิปนี้พี่นายขอแจกรหัสอันนี้เลยนะครับเนาะมีกีตาร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็นะครับใครที่อยากได้รหัสถูกๆแบบนี้นะครับลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปเลยนะครับผม